สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมา บ้านคุณครูนะครับคุณครูสุขศึกษาคุณครูพละนะครับท่าน มาเยี่ยมท่านนะครับช่วงปิดเทอมสวัสดีคุณครูอภัสราครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาวันนี้มาเยี่ยมบ้านเนาะ
ค่ะ
จัดบ้านได้โอเคมากเลยนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้นะครับที่อยากจะมานำเสนอก็คือในเรื่องของหน้าบ้านเนี่ยท่านก็จะปลูกจริงๆก็จะมีไม้ประดับแหละแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่ไม้ประดับ แต่จะเป็นพืชในเรื่องของ เป็นอาหารนะเนาะเป็นอาหารได้ด้วยอันนี้เป็นต้นอะไรครับคุณครู
ค่ะเป็น ต้นเพกาค่ะเพกาหรือว่า
เพกา ลิ้นฟ้าเนาะภาษาบ้านๆลิ้นฟ้าคือสาเหตุที่ชื่อว่าลิ้นฟ้าเพราะว่ามันสูง
ถ้าบ้านภาษาบ้านเราก็ลิ้นฟ้า สูง
แต่สิ่งที่ผมเห็นของหน้าบ้านคุณครูคือมันเตี้ยเห็นไหมครับอันนี้ก็สูงนิดหน่อยมันออกลูกแล้วปกติถ้าเกิดว่าเป็นลิ้นฟ้านี่จะสูงมากเท่ากับต้นประดู่ขนาดนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้เตี้ยมาก อันนี้คือกำลังออกดอกเนาะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเพิ่งเก็บไปไม่นาน
เพิ่งเก็บไปแล้วก็ออกดอกใหม่
ออกวนไปเรื่อยๆจะเหลือลูกไม่เยอะเรามาดูด้านนี้ต้นนี้จะมีลูกแล้ว
ออกไปออกวนไป ค่ะ ห้อย
ด้านนี้ เนี่ยตัวนี้จะมีลูกแล้ว สูงน่าจะประมาณสัก2 เมตรกว่าๆถึง3 เมตรก็ติดลูกแล้วมีลูกแล้วทำไมคุณครูถึงปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้รับประทานกินกับน้ำพริกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นยาเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะก็ช่วยในการ
อืม อืม
บำรุงสายตามั่งนะคะลดความดันโลหิตนะคะบำรุงเลือด
อืม
นะคะ
สรรพคุณมันมีหลายอย่างเนาะเท่าที่รู้มาเท่าที่เห็นคุณครูโพสต์ลงไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดันเบาหวานแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระครับราคาไม่ได้แพงมากอย่างเช่นขายกันฝักละ10
สรรพคุณ หลายอย่าง ค่ะค่ะ
บาท20 บาทมั้งแค่นั้นเองเนาะ แล้วนอกจากนี้คุณครูเห็นมีต้นเล็กๆด้วย
มีต้นมีค่ะค่ะเอาเม็ดนะคะเม็ดจากต้นแม่เขานั่นแหละนะคะเอาไปเพาะอย่างดีเลยนะคะก็คือ
เห็นเพาะไปเยอะเลย อืม อ๋อ
เอาออกจากฝักแล้วก็ ไปล้างอย่างดีเลยค่ะล้างไม่ให้มีเชื้อราแล้วก็เอาตากให้แห้ง
อืมครับผม ครับผม
ตากแห้งแล้วก็คลุกนะยากันเชื้อรา
ยากันเชื้อรา
ค่ะแล้วก็ถึงเอาไปเพาะในกระบะซึ่ง
อืม
ใช้ดินปลูกที่เราทำขึ้นเองค่ะ
ครับผมโอ้นี่อันนี้คือบริเวณภายในบ้านของท่านครับนอกเหนือจาก ลิ้นฟ้าหรือเพกาข้างในก็จะมีบอนสงบอนสีเยอะแยะมากมาย นี่ครับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ย และตรงนี้ครับนี่ท่านได้เพาะไว้แล้วนี่ครับต้นนี้เลย
ก็จะปลู กวางตาม
ต้นสูงขนาดเท่าไหร่คุณครูลองหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ ก็เห็นว่าชำแล้วก็ ปลูกด้วยขายด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีไม่มากครับก็จะมีประมาณนี้แหละนี่ครับ ขายถ้าเกิดว่าเป็นมันก็จะมีก็อยู่ที่ประมาณสัก3ต้นร้อยเนาะ
สามต้นร้อยค่ะ
เนี่ย 3ต้นร้อยขนาดนี้
สามต้นร้อย
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้นเล็กๆก็จะประมาณสักสตาร์ทที่ต้นละ10 บาท20 บาทอันนี้ก็คือ 3ต้นร้อย
ค่ะค่ะก็มีหลายขนาดหลายรุ่นเพราะว่าปลูกตอนเพาะก็เพาะพร้อมกันก็ใส่ถุง
ครับผม
เราเพาะในกระบะก่อนแล้วก็เอามาใส่ถุงทีละ ช่วงเป็นหางเป็นสัปดาห์สัปดาห์ก็เลยต้นค่ะต้นก็เลยอาจจะไม่
แยกใช่ไหมครับ มีหลายรุ่น
มีรุ่นหลาย
แรกๆนี่จะเป็นเล็กๆขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
นี่อันนี้คือ
ค่ะค่ะอันนี้รุ่นหลังๆมา
10 บาทเลยต้องแต่ว่าต้องมาซื้อที่บ้านนะ10
ค่ะค่ะ
บาทนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ต้นใหญ่เข้ามาหน่อยก็3ต้นร้อยนี่ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า มาซื้อที่บ้านก็จะได้ราคาถูกหน่อยแล้วก็จะมีแถมแลกลดแลกแจกแถมด้วย นะครับรายละเอียดถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแล้วครับคุณครู เบอร์โทรอะไรครับ
ก็ 0898449479
089
0898449469ค่ะ
9469รายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เริ่มจับเบลอๆแล้วต้องไปกินลิ้นฟ้าเยอะๆนะเพื่อที่จะได้แบบ
ความจำ
ทำให้ ความจำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับอันนี้เป็นเพกาเตี้ยหรือว่าลิ้นฟ้าอันนี้เป็นของแท้เลยเนาะก็เท่าที่เห็นหน้าบ้านคุณครูก็จะปลูกเป็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีหลายต้นด้วย
ค่ะ
ครับนอกเหนือจากนี้โอ้โหบอนสงบอนสีเยอะแยะเลย มีพันธุ์ไหนที่จะแนะนำบ้างครับนี่เห็นสีสันอันตัวนี้เป็นอะไรครับนี่อย่างเช่น
อันนี้
อันนี้เป็น
ตัวนี้ก็ ถ้ามาก็มาในนามไก่อมรินทร์ค่ะเป็นกอฟอร์มกอ
ไก่อมรินทร์
ไก่อมรินทร์ค่ะ ไก่อมรินทร์อันนี้ก็ สบู่เลือดค่ะ สบู่เลือดด่างสบู่เลือดด่าง
อะไรนะครับ สบู่เลือดด่าง
ค่ะ สบู่เลือดด่าง
ก็
ฤาษีลิงดำนะคะหรือฤาษีลิ้งดำ
โอ ครับผม
ด่างนะคะ
แล้วเนี่ยครับแล้วนี่ไอ้ที่ดำๆอย่างเงี้ยครับแบบนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรครับนี่
ก็ อันนี้ โคลอนค่ะ
โคลอน
ค่ะโคลอน โคลอนใบจะดำ
นี่ครับ
แล้วก็ Diamond Head Diamond Head
เอาไม่ใช่อันเดียวกันเหรอครับนี่
คนละอย่างกันค่ะอันนี้คนละอย่างพอดีเขาอยู่ในกระถางเยอะเขาก็เลยต้นเล็กหน่อยธรรมดาเขาจะต้นใหญ่อันนี้ก็จะเป็นฟาโลค่ะที่เรา
เอาเหรอครับ โอ้แสดงว่าถ้าเกิดว่ามาดูพันธุ์เพกาเตี้ยจะไม่ใช่แค่เพกาเตี้ยนะ
ค่ะอะไร ค่ะ
หลายอย่างเลยที่คนรักต้นไม้จะต้องเห็นน่ะ
กวักใบโพค่ะกวักใบโพด่าง ใบโพด่างเหลืองด่าง
พวกนี้ขายด้วยไหมครับหรือว่ายังไงนี่
ขายค่ะขายมีต้นเล็กมีต้นเล็กอยู่
ขายด้วยอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ ทางด้านนู้นขออนุญาตพาไปดูด้านนู้นหน่อยครับโอ้หลายอย่างเลย เป็นคนที่
อันนี้ ฮาวาเอียนค่ะ
สะสมปลูกแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ขายด้วยเนาะ
ฮาวาเอียนนี้ต้น ลำต้นเขาลำไม่ใช่ใบค่ะก้านใบเขาก้านใบเขาจะเป็นสีแดง
ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับฮาวายเอียน
ฮาวาเอียน
โอเคเลยครับ
ก็จะมีบอนสีก็จะไม่ค่อยได้ดูแล
ช่วงหน้าฝนมันก็ฝนมันจะทำให้พวกใบเขากิ่งหักอะไรประมาณนี้เนาะ ด้านข้างครับรอบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอ้หลายอย่างนะตอนนั้นถ้าเกิดว่าด่างนี้มีราคาแน่ๆเลย
ค่ะ
พามาดูกันครับโอเคครับถ้าสนใจในเรื่องของเพกาเตี้ยไงก็รายละเอียดเบอร์โทรรวมถึงข้อมูลการติดต่อทาง Facebook ผมจะลงไว้ล่างคลิปนะครับอยากจะให้มาที่บ้านนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่ามาที่บ้านท่านก็จะได้เห็นในเรื่องของ พวกบอนสีพวกไม้ประดับเยอะแยะมากมายนะคุณครูเนาะ ประมาณว่า เป็นงานอดิเรกช่วงหลังเกษียณเนาะอีกปี2ปีคุณครูก็จะเกษียณแล้วก็จะมีคุณครูเพื่อนครูครับได้มาเยี่ยมชมด้วยทางนู้นก็เจ้าแม่บอนสีและอันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับนี่
อันนี้ก็ ปลูก ล็อตหลังล่าสุด
อ๋ออันนี้คือล็อตหลังใช่ไหมครับเนี่ย
ก็เลย ค่ะล็อตหลังล่าสุดก็ยังไม่โตเท่า
ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ค่ะยังไม่โตเท่าไหร่ยังต้นเล็กอยู่
พวกนี้ก็น่าจะต้นละ 20 บาทนะครับเล็กๆแค่นี้
ค่ะ ค่ะ ยังต้นเล็กอยู่
แต่ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็3ต้น100โอเคครับถ้าสนใจ
ค่ะก็เป็นเบี้ยค่ะเป็นเบี้ย
อ๋อลืมถามไประยะในการปลูก ประมาณกี่ปีถึงจะมีติดลูกให้เราได้กินนะครับคุณครู
ก็ไม่ภายในปีแล้วนะคะ
ปีหนึ่งเลยเหรอ
ปี
ปี2ปีเนี่ย
ปี 2 ปีนี่แหละค่ะจะได้ก็คงไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเนาะ
ไม่นาน ต้นนี้
ข้างบนก็
รุ่นสุดท้าย
ถามแฟนคุณครูเห็นว่าก็เอาไว้หน้าบ้านก็ขายได้อาทิตย์ละ100-200เลยนะ
<laughs> ได้